นี่ก็คือประตูทางเข้าเมืองนะคะ มี festival เป็น jazz festival อยู่นี่นะคะ แล้วก็มุมข้างหลังน่ารักมากเลยเนี่ย โอ้โห เป็นหมู่บ้านฝรั่งเศสเหมือนใน ในในอะไรดีอะในละครในหนัง มีร้านอาหาร มีคาเฟ่ แต่ที่พลาดไม่ได้น่าจะเป็นเจลาโต้นะ ทุกคนเดินมากินเจลาโต้ทุกคน แล้วก็หมาเยอะมาก ใช่ ส่วนอาม่านี่คือมองมาแต่ไกลก็รู้เลยว่าเป็นนักท่องเที่ยวชาวเอเชียแน่นอน ใส่หน้ากากอยู่คนเดียวในเมือง โอ้ทะเลก็คือสระเหรอ มันเขียวมากเลยเนาะ ฮะ เขียวไหม ดูเขียวไหม ซา
เขาจะเล่นน้ำ
น้ำใสมาก นี่ก็ summer ปะ
ก็เกือบ ก็เล่นได้แหละ ถ้าไม่หนาว
นี่เราขึ้นมาอยู่บนเขาแล้วมองลงไปเห็นท่าเรือ ทำไมต้องอุ้มด้วยฮะ เหนื่อยมามาไหมเนี่ยฮะ โรงแรมหรือเปล่าเนี่ย